รีวิวติดฟิล์มรถยนต์ FERRARI 599 ด้วยฟิล์ม 3M Crystalline วันนี้นะครับก็มีรถยนต์ซุปเปอร์คาร์อีกหนึ่งรุ่น นั่นก็คือรถยนต์ FERRARI 599 เครื่องยนต์ 6,000 V12 อัตราเร่ง 0 ถึง 100 อยู่ที่ 3.7 วินาที วันนี้ลูกค้าไลน์เข้ามาปรึกษากับเราอยากได้ฟิล์มของ 3M โดยดูไว้อยู่ 2 รุ่น นั่นก็คือรุ่น 3M Crystalline กับรุ่น 3M Ultra Clear จึงได้สอบถามรายละเอียดสเปคฟิล์มของ 2 รุ่นนี้ ซึ่งความต้องการของลูกค้าอยากได้ฟิล์มที่ใสและกันความร้อนสูง ทางเราจึงแนะนำเป็นรุ่น 3M Crystalline ก็จะตรงกับความต้องการของลูกค้ามากกว่า ส่วนฟิล์ม 3M Ultra Clear ก็จะได้ความเป็นส่วนตัวซึ่งเป็นฟิล์มที่เข้ม เราจึงตัดตัวรุ่นนี้ออกไป และสูตรติดฟิล์ม 3M Crystalline ที่ลูกค้าเลือก บานหน้าและบานหลังจะเป็นรุ่น 3M Crystalline C70 ความเข้มอยู่ที่ระดับ 30% ค่ากันความร้อนจากแสงแดดอยู่ที่ 55% และค่าแสงส่องผ่านมีถึง 58% ทำให้สามารถโชว์เครื่องยนต์และชุดแต่งภายในรถได้อย่างโดดเด่น ส่วนด้านของคู่คนขับ ลูกค้าก็เลือกความเข้มเพิ่มขึ้นมาอีกเล็กน้อย เป็นรุ่น 3M Crystalline C50 ความเข้มอยู่ที่ระดับ 40% และค่ากันความร้อนจากแสงแดดอยู่ที่ 59% เพื่อให้แน่ใจในฟิล์ม 3M Crystalline นี้นะครับว่าค่ากันความร้อนมันจะดีขนาดไหน เดี๋ยววันนี้เราจะทดสอบฟิล์ม 3M Crystalline รุ่น C70 ที่ติดบานหน้าของรถ FERRARI กับฟิล์มใสธรรมดาว่าค่ากันความร้อนจะแตกต่างกันขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวเราตามมาชมกันได้เลยครับนี่ครับ ตอนนี้นะครับเราก็ได้อยู่ที่ห้องทดสอบฟิล์มบริษัท ไทย ซี แซด ฟิล์มนะครับ เพื่อที่จะทดสอบฟิล์มที่ติดบานหน้ารถยนต์ FERRARI รุ่น 3M Crystalline C70 นะครับ จะมาทดสอบแข่งกับฟิล์มใสทั่วไปตามท้องตลาดนะครับ มีค่าแสงส่องผ่านใกล้เคียงกัน สังเกตดูฟิล์มทั้งสองรุ่นมีความใสพอๆกันนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบค่ากันความร้อนดูว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ สังเกตอุณหภูมิของห้องซ้ายมือและห้องด้านขวามือนะครับ อยู่ที่ 27 องศาด้วยกันทั้งคู่นะครับ เดี๋ยวเราจะใส่ฟิล์ม 3M Crystalline C70 ไว้ที่ทางด้านซ้ายมือนะครับ ใส่ฟิล์มใสเกรดธรรมดานะครับ ไว้ที่ทางด้านขวามือนะครับ แล้วก็จะเริ่มทำการทดสอบกันเลย โดยที่กดปุ่มเริ่มกันเลยครับ สังเกตได้ว่านะครับทางด้านซ้ายมือนะครับที่เป็นฟิล์ม 3M Crystalline เนี่ยอุณหภูมิของห้องเนี่ยสูงขึ้นไป 1 องศากว่าๆนะครับแต่ว่าถ้าเป็นฟิล์มใสทั่วไปเนี่ยจะถือว่ากันความร้อนได้น้อยนะครับอุณหภูมิของห้องตอนนี้สูงขึ้นไปถึง 6 องศากว่าๆ7 องศาแล้วนะครับ ตอนนี้ก็จบผลการทดสอบแล้วนะครับ ก็สรุปได้ว่านะครับฟิล์มคริสตัลไลน์นะครับที่อยู่ทางด้านซ้ายมือเนี่ยอุณหภูมิสูงขึ้นไปเพียง 2 องศาเท่านั้นนะครับ แล้วก็อุณหภูมิห้องเนี่ยก็อยู่ที่ 29 องศา เทียบกับฟิล์มใสทั่วไปเกรดตามท้องตลาดที่ติดกันอยู่ประมาณ 4-5,000 บาทเนี่ยอุณหภูมิสูงขึ้นไปถึง 8.6 องศาเลยทีเดียว แล้วก็อุณหภูมิโดยรวมของห้องเนี่ยสูงขึ้นไปถึง 36 องศาเลยนะครับ สรุปได้ว่าด้วยฟิล์มคริสตัลไลน์เนี่ยเกรดพรีเมียมของ 3M เนี่ยก็จะมีค่ากันความร้อนที่สูงกว่าฟิล์มทั่วไปอย่างเห็นได้ชัดนะครับ วันนี้ก็ขอจบผลการทดสอบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ ก็จบลงไปเรียบร้อยนะครับ เกี่ยวกับผลการทดสอบฟิล์มนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าฟิล์มคริสตัลไลน์เนี่ยที่มีความใสเหมือนกับฟิล์มทั่วไปเนี่ยแต่ค่ากันความร้อนเนี่ยทำได้ดีโดดเด่นกว่าอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับ ต่อมาเดี๋ยวเรามาดูผลงานการติดฟิล์มของทีมงาน CZ Film ของเรากันได้เลย ครับ
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it. Always, they need a new replacement. Decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading. Call it suicide of the older generation.
What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive.
จุดเด่นของการติดฟิล์ม 3M Crystalline ลักษณะนี้นะครับ ข้อ 1 เลยด้วยฟิล์มความเข้มแค่ 30-40% นะครับ แต่ค่ากันความร้อนนะครับก็จะสูงอย่างเห็นได้ชัดนะครับ จุดเด่นข้อที่ 2 นะครับ เราก็จะได้โชว์ชุดแต่งภายในรถนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางคอนโซลด้านหน้า หรือว่าทางเครื่องยนต์ด้านหลังนะครับ รถก็จะดูโดดเด่นกว่ารถทั่วไปตามท้องถนนเลยทีเดียว จุดเด่นข้อที่ 3 นะครับ ด้วยสูตรนี้นะครับก็จะเป็นสูตรที่ขับง่ายนะครับ โดยเฉพาะเวลากลางคืนนี่จะเหมาะมากเลยนะครับ การถอยจอดการขับต่างจังหวัดเห็นได้ชัดเสมือนไม่ได้ติดฟิล์มเลย ถ้าให้พูดถึงจุดเด่นอย่างเดียวก็คงไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้อเสียของการติดฟิล์มแบบนี้กันบ้างนะครับ ข้อ 1 เลยก็คือเรื่องราคานะครับ ฟิล์ม 3M Crystalline เนี่ยก็เป็นรุ่นท็อปที่สุดของ 3M นะครับ ก็ทำให้ราคาเนี่ยค่อนข้างสูงกว่าฟิล์มทั่วไปตามท้องตลาด ข้อที่ 2 นะครับ ด้วยความใสแน่นอนก็อาจจะไม่ได้ความเป็นส่วนตัวในการขับขี่นะครับ เพราะว่าคนด้านนอกเนี่ยก็จะเห็นคนขับภายในรถข้อที่ 3 นะครับ ก็คือด้วยแสงส่องผ่านที่จำนวนมากนะครับ ก็ทำให้เวลาขับรถช่วงเวลากลางวันนะครับ ก็อาจจะแสบตาได้นะครับ ดังนั้นนะครับ เวลากลางวันก็อาจจะต้องสวมแว่นกันแดดขณะขับขี่นั่นเอง ก็จบกันไปนะครับสำหรับการรีวิวติดฟิล์มรถยนต์ FERRARI 599 นะครับ สุดท้ายเราก็ต้องมาดูราคาติดฟิล์มรถยนต์ 3M Crystalline คันนี้กันนะครับ ด้วยฟิล์มทั้งบานหน้าบานหลังแล้วก็รอบคันนะครับ แล้วก็ติดให้ลูกค้าท่านนี้หมื่นปลายๆเท่านั้นนะครับ แล้วก็ลูกค้าท่านนี้มาติดวันธรรมดาก็ได้ส่วนลดอีก 500 บาทเป็นโปรโมชั่นของทางร้านไปนั่นเองสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจติดฟิล์มกับเรานะครับที่บริษัทไทย ซีแซด ฟิล์มนะครับก็สามารถติดต่อกับช่างแขกได้ที่เบอร์ 083-414-6461 หรือว่า Line @czfilm และเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเรานะครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กับพวกเราด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอจบรีวิวรถ FERRARI 599 เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ